ようダチコ。
อ้าวไงเพื่อนรัก
昨日の夜は
ตีว่าเมื่อคืนไปที่โรงอาบน้ำไอสะมาใช่ไหม
みんなをねぎらって
ฉันกะจะเรียกทุกคนไปฉลองที่โรงอาบน้ำไอสะสักครั้ง
銭湯に行こうと思って
เป็นไง เธอสนใจไปด้วยกันไหม
でも
แต่ เมื่อคืนเพิ่งไปมานี่นะ
だってほら
ก็ใช่อยู่
昨日
แต่เมื่อคืนยังมีคนที่ไม่ได้ไปไม่ใช่เหรอ อย่างเช่นชิโนบุโกโร่แล้วก็อายาโตะนะ
要するに
พูดง่ายคือหลังจากที่ลูกพี่ได้ยินเรื่องนี้ก็อยากไปบ้างนะ เอาเป็นว่าถ้าเธอไปเดินเล่นเสร็จแล้วก็บอกฉันได้นะ ทุกคนจะได้ไปแช่บ่อน้ำพุร้อนด้วยกัน น้ำพุร้อนนะ ฮ่า
ここが
ที่นี่น่าจะเป็นบ่อน้ำร้อนที่ดีที่สุดแล้วล่ะ งั้นวันนี้เรามาแข่งกันดีกว่า ว่าใครทนอยู่ในบ่อน้ำร้อนได้นานกว่ากัน
勝負しようぜ
เฮ้ยผมเพิ่งรู้นะว่าอีโต้มันเป็นโอนิภาษาอะไรครับเป็นผอมกล่องอยู่เนี่ย
はは
พี่อีโต้กระตือรือร้นขนาดนี้ ผมจะปฏิเสธได้ยังไงล่ะครับ
やめな。いい大人なんだから。
ฉันบอกว่านี่ไม่ใช่ซาวน่าสักหน่อย
温泉
บ่อน้ำพุร้อน อุ่นจังเลย นี่อย่าหลับบ่อน้ำพุร้อนนะ ขนเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆแล้ว ผมเริ่มเวียนหัวแล้วล่ะครับ น้องโกโร่อย่าบอกนะว่าแค่นี้ก็ทนไม่ไหวแล้วนะ
おい、温泉施設で騒ぐな。
เฮ้ยบอกว่าอยู่ในออนเซ็นอย่าเอะอะโวยวายไง
イット君は相変わらず元気
น้องอิโต้ยังร่าเริงเหมือนเดิมเลยนะ
お兄様、
แต่พี่
対戦に集中して
ใจลอยในระหว่าง duel มันไม่ดีนะ
おお
โอ้
手に汗握る
การแข่งขันมาถึงช่วงดุเดือดแล้ว
果たして旅人
ลูมินจะรับมือยังไงเหรอปรมาจารย์ทั้งสอง เธอคิดว่าไงล่ะ
そうですね。
ถ้าเป็นฉัน
私なら
ฉันจะพยายามอย่างรอบคอบรักษาความได้เปรียบเอาไว้นะ
危険を承知で
การลุกโจมตีเพื่อชิงชนะมันในช่วงที่อันตราย ก็เป็นวิธีดีเหมือนกันนะ ช้าแต่ชัวร์สู้สุดตัวไปเลย
おお、その
ฝีมือดีขนาดนี้เหรอเนี่ยเหมือนว่าผมจะแพ้แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องเล่นต่อละ
続ける必要もないでしょう。
งั้นระดับ ที่จับฉลากไปก่อนนี้ก็
先ほど引いた
ต่อไปก็ถึงตา
あやか、
อายากะ
存分に楽しみなさい。
เลยสนุกนะครับ เอ๊ะ ได้เลย
では
ดังนั้น
よろしく
ลูมิน
お願いいたします。
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ อายาโตะหมอนี่คงตั้งใจแพ้เพื่ออายากะได้เล่นเยอะๆสินะ
オーナー
โอนา เทศกาลดอกไม้ Mikawa ครั้งนี้สุดยอดไปเลยนะ ช่วงนี้มีนักท่องเที่ยวมาเยือนเราร้านเยอะกว่าปกติตั้ง3เท่าเลยล่ะ
今月の売り上げ
แถมรายได้ของเดือนนี้น่าจะประมาณนี้นะครับ ไม่เดี๋ยวนี่นะ
いい調
ดูท่าเดือนนี้จะเอาชนะสำนักพิมพ์ใหญ่ได้แล้วนะ
何を喜んでおる
มีเรื่องอะไรดีใจขนาดนั้นเลยเหรอ
にも教えてくれ
ทำไมไม่เรียกฉันด้วยเรา
ミコ。
มิโกะเหรอ
なんでも
ไม่มีอะไรหรอก
ほう。
ฉันมีข่าวดีที่ลืมบอกเธอไปเลยล่ะ
わらわの方は三千花祭りの収益の3 割を八重堂が受けることになったゆえ、
รายได้ 30%ของเทศกาลต่อไปมีข่าวว่า จะถูกเอาไปใส่ในบัญชี ของสำนักพิมพ์ยาเอะนะ
今月の売り上げは
เดือนนี้ได้เป็นสถิติสูงสุดแล้วมั้ง
これまでをはるかに上回るやもしれぬ。
ฉันมาแสดงความยินดีกับฉันหน่อยสิ
めでたいじゃ。
เอ๊ะ งั้น
つまり我々は八重堂の売り上げに対する333回目の挑戦で
ขอแสดงความยินดีกับหัวหน้าที่เราคะแนนดีเป็นที่2ด้วยนะครับ ในการท้าทายรายได้กับสำนักพิมพ์ยาเอะครั้งที่ 333ด้วยนะครับ
見事準優勝に輝いたってことですね。いや。
今夜
หวังว่าค่ำคืนนี้
皆が美しい夢を
ทุกคนจะได้พบกับฝันดีนะ
見られますように。